น้ำส้มควันไม้ คือควันที่เกิดจากการเผาถ่านในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่านเมื่อทำให้เย็นลงจนควบแน่นแล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ ของเหลวที่ได้นี้เองเรียกว่าน้ำส้มควันไม้ น้ำส้มควันไม้มีสารประกอบต่างๆ มากมายส่วนใหญ่เป็นกรดอะซิติก มีความเป็นกรดต่ำเป็นสีน้ำตาลแกมแดง หากนำน้ำส้มควันไม้ที่ได้ไปทิ้งไว้ในที่ร่มในภาชนะพลาสติกประมาณ 3 เดือน ไม่สั่นสะเทือนเพื่อให้น้ำส้มควันไม้ที่ได้ตกตะกอนและแยกตัวเป็น 3 ชั้นคือน้ำมันเบา ลอยอยู่ผิวน้ำ น้ำส้มไม้และน้ำมันทา ตกตะกอนอยู่ด้านล่าง สามารถแยกน้ำส้มควันไม้มาใช้ประโยชน์ต่อไปได้ในปริมาณความเข้มข้นระดับต่างๆ น้ำส้มควันไม้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งการเกษตรในการปศุสัตว์และครัวเรือน ประโยชน์และวิธีใช้ด้านเกษตร ป้องกันแมลงศัตรูพืชขับไล่แมลงหนอน เพลี้ย เชื้อราโรคพืชใช้ได้กับพืชทุกชนิด ผสม 5 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรฉีดได้ทั้งต้นทุกๆ 5-7 วัน ป้องกันเชื้อราทางดินผสม 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นลงดินก่อนปลูกพืช 15 วัน และพ่นได้ทุกระยะของการปลูกพืช ประโยชน์และวิธีใช้ด้านปศุสัตว์ ขับไล่เห็บหมัดยุงรักษาโรคเรื้อนในสัตว์ ผสม 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นที่ตัวสัตว์อาบน้ำอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง ประโยชน์และวิธีใช้ด้านครัวเรือน กำจัดกลิ่นขับถ่ายสัตว์เลี้ยงขับไล่แมลงตามที่นอนสัตว์เลี้ยง ผสม 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ราดน้ำหรือฉีดพ่นบริเวณที่สัตว์อยู่อาศัยหรือขับถ่ายอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง กำจัดกลิ่นในครัวฉีดพ่นหรือราดกำจัดกลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารกลิ่นท่อระบายน้ำ กลิ่นเหม็นของห้องน้ำกลิ่นถังขยะ ป้องกันแมลงวันวางไข่ ผสม 20 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ใช้ได้ทุกวันหรือวันเว้นวัน กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในบ้านผสม 10 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตร ฉีดพ่นหรือราดกำจัดกลิ่นเหม็นเน่าของเศษอาหารกลิ่นท่อระบายน้ำ กลิ่นเหม็นของห้องน้ำกลิ่นถังขยะ ป้องกันแมลงวันวางไข่ผสม 20 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรใช้ได้ทุกวัน สนใจติดต่อบ้านสมุนไพรไทย 0806669911 หรือครีเอเตอร์ TikTok ท่านใดสนใจสร้างรายได้นำสินค้าไปแปะตะกร้าที่ช่องรับค่าคอมฉ่ำๆไปเลยจ้า